Watch as it breaks down beside us. When we've risked everything for love. On the outside, always looking in. We'll still hold on to all we could have been. To all we could have been.
สวัสดีครับ พบกับ AqualifeChannel กันอีกครั้งครับ จากเรื่องของตัววิกฤตราคากุ้งนะครับที่ทำให้ตกต่ำอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับแล้วก็ตกต่ำค่อนข้างยาวนานและลากยาวเนื่องมาจากเรื่องของตัวเศรษฐกิจโลกที่ถดถอยนะครับทำให้ต้องมีการปรับตัวกันขนาดใหญ่ไม่ไม่เพียงเฉพาะแต่การผลิตอย่างเดียวนะครับผมต้องผลิตให้สอดคล้องกับการตลาดหรือตลาดที่ขายไปนะครับผมจากเมื่อก่อนเราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงไม่ได้ถึงไซส์ไหนตามจากที่เราเลี้ยงไหวเลี้ยงได้แล้วเราก็ขาย ขายได้ทุกไซส์แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับบางไซส์ก็ไม่มีตลาดหรือเป็นไซส์บอร์ดเดี๋ยวนี้เราจะมาดูนะครับว่าในการปรับตัวการเลี้ยงแบบรายย่อยนะครับต้องปรับตัวยังไงนะครับผมผมเชื่อว่าทุกทุกคนทุกสเกลไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่รายกลางรายย่อยต้องมีการปรับตัวถ้าจะอยู่ในอาชีพนี้ต่อไปแต่จะปรับตัวยังไงให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันผมอยู่ที่ในบางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า รายย่อยเขามีการปรับตัวกันยังไงครับ
We try and make things last till we fall.
AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
Would you still take me for a fool?
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับทางพี่มวยนะครับเจ้าของรุ่งเรืองฟาร์มนะพี่
ใช่ใช่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่มวย อ่าสวัสดีครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
อ่าผม อ่าชื่อรุ่งเรืองรุ่งเรืองศาสตร์แก้วเขาที่โดยทั่วๆไปเขาก็เรียกช่างมวย
ครับ ช่างมวย
เอ่อชื่อมวยชื่อเล่น
ครับ เป็นเพราะอะไรครับเมื่อก่อนเป็นเด็กช่างกลหรือว่าไงฮะไปตีเขา
ประมาณนั้นประมาณนั้น
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ผมเมื่อก่อนผมเอ่อรับทำซ่อมเครื่อง
อุปกรณ์
อุปกรณ์นากุ้งอะไรพวกนี้ด้วยไง
อ่าอุปกรณ์นากุ้งก็คือพี่มวยเห็นว่าเอ้ยเราก็ทำประกอบอุปกรณ์นากุ้งเพื่อสำหรับในการใช้เครื่องตีน้องตีน้ำมอเตอร์อะไรต่างๆ
ใช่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 อยู่ประมาณนี้ก็เลยแล้วก็ขยับมาเลี้ยงกุ้งเอง
เลี้ยงมานานยังครับพี่
ก็เป็นสิบปีแล้ว
โอ้เป็นสิบปีแล้ว
ใช่
ครับผมเรื่องของการเลี้ยงกุ้งนะปัจจุบันก็อย่างที่ทราบอยู่ว่าเรื่องของมันก็ยากนะพี่ทั้งเรื่องของตัวราคาสำคัญเลยราคามันก็ต่ำแล้วก็เรื่องของตัวอีกอันนึงก็คือความเสียหายจากโรคที่เราก็เจอกันประจำละเดี๋ยวเสียหายเดี๋ยวขี้ขาวนู่นนี่นั่นตัวแดงดวงขาวแต่ก่อนอื่นนะพี่คนที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวจริงละพี่มวยมีหลักในการเลี้ยงยังไงบ้าง
อ่า ใช่ ใช่ ก็จริงๆเราก็ต้องปรับตัวตามสถานการณ์อ่ะเรื่องหนึ่งเรื่องลูกกุ้งเมื่อก่อนเรา
อืม ครับ
อาจจะไม่เคยเอาลูกกุ้งมาเช็คเลย
ก็ก่อนเราเลี้ยงเราก็ได้เลย
เออซื้อมาก็ปล่อยเลยอะไรประมาณเดี๋ยวนี้เราก็ขอตัวอย่างเข้ามาก่อนว่าเออเนี่ยสมมติว่าเราจะปล่อยกุ้งเลยนะมีกำหนดปล่อยแน่นอนแล้วก็เราก็ลูกกุ้งในฟาร์มที่เราไปจองไว้ว่าเออผมจะปล่อยวันนี้วันนี้นะขอลูกกุ้งมาเช็คก่อนอ่าประเมินก่อนว่าอ่าหนึ่งตรวจพวกกายภาพตรวจไขมันในตับอะไรประมาณนี้ตรวจอ่ามีโรคไหม
ครับ ครับ อืม
ในกุ้งถ้าเราตรวจผ่านแล้วก็โอเคผมเอาชุดนี้แหละตามตกลงกันไว้ว่าปล่อยวันนี้
อืม
ก็เหมือนกับว่าเราก็อ่าสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองหน่อยว่าเออเราก็พยายามทำให้มันดีอ่ะ
อ่า อ่าอย่างอย่างน้อยก็คือคัดหน่อยนึง
ครับหน่อยนึง
ครับ
ครับ
ก็ผมว่าตอนนี้ก็คือเรื่องของการคัดเรื่องของตัวคัดกรองคุณภาพลูกกุ้งนี่ทุกฟาร์มก็ต้องทำเป็นเป็นปกตินะไม่มีฟาร์มไหนคงหาน้อยมากนะที่จะไม่ทำ
มันมันน้อยแต่มันก็บางทีมันก็มีบางคนก็อาจจะเลี้ยงกุ้งเดี๋ยวนี้มันอาศัยดวงไม่ได้ไงใช่มันก็ต้องมีการคัดกรองหน่อยนึง
อ่า ใช้ดวงไปเยอะแล้วพี่
ใช่ใช่จนหมดแล้ว
<laughs> ใช้ดวงจนหมดแล้ว
ใช่
ก็อันนี้คือลูกกุ้งเราก็ต้องคัดกรองให้ดีก็ไม่ได้ว่าเราก็ไม่ได้ว่าผูกกับค่ายไหนอยู่ที่ว่า
ใช่ ไม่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 ได้ผูกค่ายไหนเราก็ไปตามความว่าเออตอนนี้สายพันธุ์นี้มันอาทนโรคนะอะไรนะเราก็ใช้สายพันธุ์ที่เขาใช้ทั่วๆไปเหมือนเหมือนฟาร์มอื่นๆนั่นแหละ
อ่าก็เน้นเรื่องของความทนหน่อยนึงสภาพอากาศสวิงหน่อย
เออแต่เราก็ อ่าไปเลือกฟาร์มที่ว่าเรา ฟาร์มลูกกุ้งที่เราคิดว่าเราเชื่อใจเขาอ่ะ
ครับ
เออแล้วว่าเขาผลิตลูกกุ้งที่คุณภาพหน่อยเราก็เอาฟาร์มตรงนั้นเราก็ไม่ได้ผูกขาดกับค่ายไหน
ครับ อ่าโอเคอันนี้คือสายพันธุ์กุ้งเราต้องเลือกก่อนละแล้วเรื่องของตัวการปรับปรุงหรือการเตรียมระบบภายในฟาร์มเรามีการจัดการเคลียร์ยังไงก่อนที่จะรองรับการเลี้ยงกุ้งในแต่ละแต่ละช่วงแต่ละชุด
ใช่ ก็อันดับแรกก็คือเราก็ต้องเตรียมพื้นบ่อเราก่อน
ครับ
ตามที่ว่าเช่นตักบ่อลงปูนผมใช้ปูนร้อนรองพื้นบ่อในปริมาณที่บ่อแต่ละบ่อมันไม่เหมือนกันใช่ไหมพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเหมือนของผมนี่ผมก็ใช้ปูนร้อนฉีดพื้นฉีดพื้นทั่วบ่อเลยละลายน้ำฉีดใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
ใช้ ละลายน้ำฉีดทั่วบ่อแล้วก็พอแห้งผมก็เอาน้ำเข้า
ครับแล้วบริเวณรอบๆฟาร์มเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะปะบ่อก็เยอะด้วยบ่อกุ้งก็เยอะพื้นที่นี้การระบาดการความเสียหายของโรคการระบาดรุนแรงขนาดไหนครับพี่มีการป้องกันแก้ไขยังไงฮะ
การป้องกันของผมก็คือหนึ่งก็ขึงเชือกนกอะไรมันเนี่ยต้องป้องกันนกลงไงเชือกเชือกแดงๆที่ที่ขึงไว้ไม่ให้ให้นกมันลงแล้วก็เราต้องมีบ่อพักน้ำเพราะว่าผมไม่ได้ไม่เราไม่ได้ดูดน้ำเข้าบ่อเลี้ยงเลยผมจะดูดเข้าบ่อพัก
ครับ ก็คือเราเป็นเราก็คือเราจะมีบ่อพักก่อน
ใช่
จากน้ำถ้าเอาน้ำจากภายนอกเข้ามาต้องผ่านที่บ่อพัก
ผ่านบ่อพักก่อน
แล้วก็มีการตกตะกอนฆ่าเชื้อไหมครับพี่
ก็ตกตะกอนจากบ่อหนึ่งมาอีกบ่อหนึ่งแล้วก็จากบ่อตกตะกอนแล้วมาอีกบ่อแล้วก็ดูดจากบ่อที่มันตกตะกอนเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ผ่านการกรองไงแล้วก็ถึงมาลงในที่บ่อเลี้ยง
ครับ ก็คือตกตะกอนประมาณสองบ่อสองสองบ่อ
สองบ่อ
สองบ่อแล้วก็
มาบ่อเลี้ยง
มากรองอีกทีนึง
ใช่มากองลงบ่อเลี้ยง
มีแบบว่ามีตัดเชื้อไหมครับในฆ่าเชื้อในน้ำหรือว่าฆ่าปลาหาไหม
ค่าพาหะนี่ผมไม่ค่อยได้ค่าเพราะว่าผมผมถือว่าผมกรองมาดีอะไรมาดีแต่ว่าบางครั้งก็ก็ใช้นะไม่ใช่ว่าไม่ใช้แต่ว่า
อืมช่วงที่แบบแรงๆอะเนาะ
แรงๆไงเงี้ยเราก็เอาน้ำมาลงบ่อเลี้ยง
ครับ
แล้วก็เอาน้ำไปเช็คก่อนไปเทสดูก่อนว่ามีเชื้อโรคไหมอะไรไม่มีเชื้อตัวไหนบ้างเราสมควรจะใช้ยาฆ่าเชื้อที่เขาใช้อยู่ใช้ประเภทกลุ่มไหนดีในประมาณนั้น
เอาไปเช็คก่อน ครับ อืม ครับผม ก็คืออันนี้ก็คือหลักการเตรียมบ่อของเราทั่วๆไปก็คือคล้ายๆกันของแต่ละที่ก็เรื่องของตัวเทคนิครายละเอียดต่างๆก็แล้วแต่แต่ละบุคคลครับ
ทั่วทั่วไป ครับ ใช่ใช่ใช่กัน ใช่
ในฟาร์มของของพี่มวยเนี่ยแถวแถวโซนเนี้ยอะไรอะไรที่แบบว่ามีปัญหาสร้างปัญหาให้เรา
ปัญหาก็คือโรค อี เอ็ม เอส
อี เอ็ม เอส
กับขี้ขาว
แสดงว่าความเค็มตอนช่วงต้นก็สูงใช่ไหมฮะ
ไม่สูงผมเลี้ยงความเค็มไม่เกินสิบ
เอาไม่เกินสิบยังมี อี เอ็ม เอส อีกเหรอ
มี
โอ้ยก็ยังแรงเนาะ
สัก ครับมี
อืม
มันอยู่ที่ว่าถามว่าเราเคยเป็น อี เอ็ม เอส ไหมก็เคยเป็นใช่ไหมเป็นขี้ขาวไหมมันก็เคยเป็นเหมือนเหมือนกันเป็นหมดเจอหมดแต่หลังๆเรามาเราก็พยายามหาทางป้องกันไง
ครับ อืมทุกคนต้องเป็นหมดแล้วฮะ อืม
ไม่ให้มันเกิด
เช่น อี เอ็ม เอส
อี เอ็ม เอส ก็หนึ่งเราก็คัดเลือกลูกกุ้งอ่ะ
อ่าที่ว่าเราเราคัดเลือกต้นทาง
อ่า อ่า ว่าแล้วก็มาเพาะเชื้อดูว่ามันติดเชื้อ อี เอ็ม เอส มาไหมติดเชื้อขี้ขาวมาไหมอะไรถ้าบ่อไหนติดเชื้อแรงเราก็ไม่เอา
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็พอมาลงบ่อเราก็พยายามคุมคุมคุณภาพน้ำให้มันให้มันอยู่ใน ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยไง
ครับพี่
ใช่ก็โดยการเช็คน้ำอาทิตย์ละครั้งสองครั้ง
เช็คก็ ก็มีการตรวจ
ตรวจทุกทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์อ่าประมาณนี้และการจัด
อืม ก็ว่าเราก็ดูว่าเออตอนนี้ในน้ำเนี่ยเราไม่ให้เล็บเช็คเนี่ยเราเจอ เจอเชื้อตัวไหนบ้างไงประมาณนี้แต่ว่าผมจะลงจุลินทรีย์ทุกวัน
อืม ครับ
เน้นเป็นจุลินทรีย์เป็นหลัก
ครับ
จุลินทรีย์ก็แล้วแต่กลุ่มว่ากลุ่มนี้ถ้าสมมุติว่าอ่าตอนนี้มัน มีแก๊สไข่เน่าอะไรวะเนี้ยน่าจะลงตัวไหน
ไข่เน่า อืม ครับก็
เน้นหน่อย
ก็เป็นพวกกลุ่มน้ำแดงอะไรพวกอ่าโดโด
น้ำแดงเนี่ยน้ำแดงถังน้ำแดงก็มีนะถ้าเราเจอนั้นก็ก็ลงตัวนั้นอ่าเน้นๆไป
ครับ อ่า
อ่าถ้าว่าไม่เจออะไรก็เจอพวกอ่าแอมโมเนียในใต้บ้างเล็กน้อยก็ว่ากันไปบาซิลัส
แล้วช่วง ก็พวกบาซิลัสก็ลงไปปกติทั่วไป
ลงไปปกติใช่
ครับโอเคมาถึงในส่วนของตัวไอ้นี่บ้างที่เขาฝากมา <laughs> เรื่องของตัวอาหารมีการใช้การจัดการยังไงบ้างครับพี่มวยครับอาหารของเราที่เราใช้เราเลือกใช้ยังไงอ่า
ครับ อาหาร ตอนนี้ผม คืออาหารท้าความนิดหนึ่งเมื่อก่อนผมก็เคยใช้ทุกยี่ห้อแหละพูดง่ายๆทุกยี่ห้อตอนหลังก็ช่วงสองสามปีหลังนี่ใช้ของไทยยูเนียนอย่างเดียว
อ่า ครับ ครับ
เพราะว่าดูแล้วมันตอบโจทย์เรา
ตอบโจทย์ในแง่ของ
ก็ เอฟ ซี อาร์ อัตราแลกเนื้อก็อยู่ในในที่เรารับได้
ครับ
มันไม่เคยหลุดไปว่าเออไปหนึ่งจุดไปเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งจุดแปดสองอะไรพวกนี้เราก็เลี้ยงอยู่ผมก็อยู่ในเกณฑ์หนึ่งจุดสาม
อ่า จุดเจ็ดหนึ่งจุด ครับ
หนึ่งจุดสองอะไรประมาณนี้
ก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ไม่มีหลุดไป หนึ่งจุดสี่ จุดห้า จุดหก
ยังไม่เคยหลุดตั้งแต่มาใช้ไทยยูเนียนนั่นนะ
ครับ เพราะการจัดการเราดีด้วยหรือเปล่าพี่
มันก็มีส่วนไงเพราะว่าเราก็ต้องต้องปรับปรุงทุกอย่างที่ว่าเราเราเราทำได้ไง
อ่า อืม ครับ
ทุกอย่างอาหารเอยลูกกุ้งเอยวิธีการเลี้ยงเอยมันก็มีส่วนประกอบมันหมด
อืม แต่ว่าของที่ว่าที่พี่มวยใช้ไทยยูเนียนเลยเนี่ยที่ว่าไม่ไม่เปลี่ยนเลยก็เพราะว่าอ่าอัตราแลกเนื้อค่อนข้างจะนิ่ง
ใช่ใช่
ช่วยเราลดเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยเราสามารถที่จะจัดการต้นทุนได้ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลย
ใช่ต้องเพราะอาหารมันเป็นต้นทุนที่ที่ที่อันดับหนึ่ง
เยอะที่สุด ครับของพี่แล้วของพี่เนี่ยมีการบริหารจัดการเรื่องของตัวโปรแกรมยังไงอ่ะพี่
คือผมจะให้ ตามน้ำหนักกุ้ง
อ่า
อ่าหมายถึงกุ้งไซส์ร้อยสมมติว่าร้อยตัวเงี้ย
จ้ะก็จะมีอัตรา
อ่าอัตรารอดเราเท่าไหร่มันไซส์ร้อยนี่มันกินได้เท่านี้ก็จะให้เท่านี้สมมติว่ามันไซส์ร้อยหนึ่งเราลงกุ้งล้านหนึ่งมันกินได้แสนหนึ่งสมมติว่าแสนตัวมันกินได้แค่ยี่สิบห้ากิโลนะสมมุตินะ
ครับ อ่าก็สองร้อยห้าสิบโล
อ่า สองร้อยห้าสิบโลแต่ถ้าเราให้จริงๆมันจะกินถึงสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยก็ได้เพราะมันกินถึงกุ้งแต่ผมก็จะให้เท่านี้แล้วก็อาทิตย์หนึ่งผมก็จะดูว่ากุ้งเราจากร้อยตัวนี่มันไปหล่นไปที่เก้าสิบตัวไหม
อืมก็ไซส์มันต้องเดินขึ้นมาสิบไซส์
อ่ามันต้องเดินขึ้นอ่าถ้าเก้าสิบเก้าสิบตัวอาหารเราก็บวกให้มัน
อาทิตย์หนึ่ง อ่า
ตามตามไซส์
อ่าก็คือ
จะไม่จะไม่ปล่อยอาหารว่าตามกุ้งกินไง
ครับต้องดูไซส์ด้วย
อ่า ดูไซส์เป็นหลัก
ถ้าถ้าปล่อยอาหารแล้วไซส์ไม่เดิน
เราก็ขาดทุนถ้าอาหารเปล่าๆ
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
ผมจะเลี้ยง
แปลว่าต้องเกิดปัญหาละ
ผมจะเลี้ยงในแนวแนวนี้
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่ามันบวกลบนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอาหารสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ร้อยกิโล
ครับ
อาจจะมีไปร้อยห้าโลหรือว่าเก้าสิบห้าโลเราก็ไม่ซีเรียสตรงนั้นเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
อ่านิดหน่อย อ่านิดหน่อยถ้า อยู่อยู่ในเกณฑ์แล้วก็กินแบบว่าไม่ได้ไม่ได้พุ่งสูงไม่ได้ว่าไม่ได้พุ่งสูงมาก
อ่า ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้อัดอาหารไง
ครับ
ไปไปเรื่อยๆตามตามผมจะประเมินอัตรารอดของกุ้ง
ประเมินอัตรารอดเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็ดูเรื่องของตัวโปรแกรมการกินของจริง
อ่าว่าเออ ใช่ประมาณนี้ก็จะจะเขียนให้ลูกน้องเลยว่ากุ้งมึงในบ่อเนี่ยคุยกันกับลูกน้องปรึกษากันว่ากุ้งเองมีเท่าไหร่ในบ่อกงกับที่เราคิดไหมอัตรารอดใช่ไหมแล้วก็แล้วมันบอกว่ามีเจ็ดแสนตัวผมก็จะบอกว่าเจ็ดแสนตัวไซส์นี้กินได้เท่านี้แหละมึง
อืม อ่า อ่าครับ ให้ประมาณนี้
เออมึงอย่าโอเวอร์มากกว่านี้ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวเข้าเนื้อ
เออถ้ามึงจะเพิ่มอาหารอะไรก็มาบอกเออเถ้าแก่ผมขอเพิ่มอาหารหน่อยหน้าอะไรในเนี้ยแต่ว่าผมส่วนมากผมจะมาฟาร์มทุกวัน
อ่า ครับอ๋อมาดูทุกวันเอง
จะมาดูทุกวัน ว่าวันนี้กินเป็นยังไงกินอืดไหมกินติดไหมหมดเร็วหมดช้าเพราะปกติผมจะตั้งไว้สมมุติว่าอาหารห้ากระสอบเนี่ยผมจะกำหนดเวลาด้วยไงว่าวันนี้ปิดเครื่องหวานนั่นนะ
ครับ
สมมุติว่าปิดสามโมงครึ่ง
อ่า
เมื่อวานสิบกระสอบปิดสามโมงครึ่งวันนี้ทำไมไปสี่โมงวะ
เออ
ต้องถามลูกน้องต้องหาสาเหตุได้เจอเป็นเพราะอะไรกุ้งกินช้ากุ้งมาเข้ายอน้อยหรือว่าอาหารคลุกไม่ดีเครื่องหวานติดอะไรประมาณนี้ต้องมีคำตอบ
อ่าต้องมีคำ
ให้เราได้ไงว่าต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วต้องมีคำตอบไม่ใช่ว่าไม่รู้ผมก็เห็นมันกินอย่างนี้ผมก็ให้อย่างนี้มันก็ไม่ได้ผมจะไปเลี้ยงไปในแนวนี้
ใช่ ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือจะมีตัวอาหารตัว
สองสองเอสป่ะ
ตัวเบอร์ สอง เอส
อ่า
อ่าตัวเนี้ยมันช่วยในการเลี้ยงของเรายังไงของของพี่มวยอะครับ
มันเดิมมันก็ไม่มี สอง เอส มีเบอร์สองแล้วก็ไปเบอร์สาม
ไอ้สัก ครับ
คือถ้ากุ้งเรา โตดีเสมอดีอะไรดีเราบางทีเราก็ข้ามไปเบอร์สามได้เลยแต่เบอร์สามมันก็บางคนหมายถึงบางคนนะบางคนก็ว่ามันเป็นเป็นเหลี่ยมเป็นเกล็ด
เบอร์สาม อ่า
ของเอยูแต่ยูเนี่ยถ้า สอง เอส นี่มันเป็นเม็ดดี
ครับ
ไอดีแล้วก็ถ้ากุ้งเรามีแตกไซส์บ้างไงบ้างไงเงี้ยเราให้ สอง เอส เนี่ยมันจะพอดี
พวกตัวที่มันแตกไซส์มันจะได้เก็บ
เออมันมันมันก็กินได้ตัวใหญ่หน่อยมันก็กินได้ใช่ไหมแล้วเราไม่ต้องลากเบอร์สองนานเบอร์สองนี่ถามว่ามัน
กินได้ ครับ อ่า
เวลาเราเช็คยอเนี่ยสมัยนี้มันเช็คยอเร็ว
ครับ
เบอร์สองเนี่ยถ้าเราไปเช็คยอมันก็มีโอกาสสูญเสียที่ว่าแบบในน้ำมันนะมันก็ละลายบ้างไงบ้าง
เป็นพวกผงผงน้อยลง
เป็นผงผงไงเนี่ยมันก็ละลายน้ำไปถ้าเป็น สอง เอส มันจะไม่มีผง
อ่า
การเช็คยอของเราการให้อาหารเราก็จะแน่นอนขึ้น
ครับ
กินจริงหมดจริงไงประมาณนี้ไม่ต้องเผื่อละลาย
ช่วย ช่วยในเรื่องของตัวรอยปอดรอยต่อในการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์อาหารจากเบอร์สองเป็น
ไปเป็นเบอร์สาม
เป็นเบอร์สามสำหรับกุ้งตัวที่แตกไซส์ตัวเล็กได้กินไล่ตามทัน
ใช่ ใช่เพราะว่าเราปล่อยกุ้งไม่ใช่ว่าอ่าค่ายที่มันมาเสมอเป๊ะอะไรมันเนี้ยของเรามันมีแตกไซส์อยู่แล้วทุกรอบเป็นธรรมดามันจะไปเสมอกันตอนปลายปลาย
อืม อ่าครับ ครับตรงนี้ก็คือช่วยให้เราบอกว่าไอ้ที่แตกไซส์ช่วงแรกๆไล่ทันพวกตัวตัวหัวหัว
ใช่ ไล่ทัน ใช่
ครับตรงนี้คือช่วยในเรื่องของการเลี้ยงเราได้มากขึ้นช่วงรอยต่อ
ใช่ใช่
ครับผมเป้าหมายการเลี้ยงของพี่มวยเป็นยังไงบ้างครับ
ถามว่าจริงๆทุกคนตั้งเป้าหมดแหละ
<laughs>
ว่าจะต้องไปไซส์นี้ไซส์นี้เพราะเราต้องดูความสามารถของเราด้วยว่าเราเลี้ยงจริงๆเราสามารถพากุ้งของเราได้ไปถึงไซส์ไหนแต่ผมจริงๆผมตั้งเป้าของผมคือห้าสิบตัวขึ้นไปถึงสี่สิบตัวอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้เลี้ยงกุ้งไซส์ใหญ่เพราะว่าโดยศักยภาพของบ่อเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราทำได้เท่านี้แต่ว่าอาจจะเอาจำนวนตันมาช่วย
อืม อ่า เอาจำนวนตันมาช่วยตรงนี้แหละที่บอกว่าอะไรนะอยู่ที่ว่าเราสามารถพาไปขนาดไหนได้แต่ปัจจุบันด้วยของสถานการณ์ราคานี้เราเลี้ยงกุ้งไม่ใช่ว่าเราอย่างเดียวนะที่เราจะพาไปได้สุดท้ายคือต้องดูตลาดและราคาด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ อ่า ใช่ใช่
ตรงนี้คือพี่พี่มวยปรับก็คือว่าเราอาจจะต้องปล่อยกุ้งหนาแน่นขึ้นใช่ไหม
ปรับตัวเอง อ่าใช่ใช่เพื่อว่าปล่อยกุ้งหนาแน่นด้วยหนึ่งถ้าว่าติดไม่เยอะ
อืม
เราก็ไปได้ถ้าติดเยอะผมก็เตรียมบ่อไว้เพื่อที่จะพาไปอีกบ่อหนึ่ง
ก็เรียกว่าลากออกบางให้มัน
เออ
ให้ลากออกแบ่งออก
เออแบ่งออกแบ่งออกเพราะว่าผมสมมติว่าผมปล่อยอีกหนึ่งบ่ออีกบ่อหนึ่งผมจะทำน้ำเตรียมไว้
อ่า
ใช่ไหมถ้ากุ้งบ่อนี้จริงๆความตั้งใจของเราเราตั้งใจเพื่อจะผ่าอยู่แล้ว
ตัดถ้าอัตรารอดดีติดดีโตดีก็ค่อยแบ่งไป
เนี่ย แบ่งไปเพราะว่าการที่แบ่งบ่อหนึ่งเราหนึ่งน้อยอย่างน้อย save ต้นทุนค่าไฟฟ้าไปหนึ่งเดือน
อืมอืมอ่า
ค่าลูกน้องมาอีกหนึ่งเดือน
ครับ
ค่าอาหารอีกบ่ออีกหนึ่งเดือนค่าการจัดการ
การจัดการทุกอย่างมันรวมอยู่ในบ่อเดียวแล้ว
อยู่บ่อเดียว
ช่วงช่วงเดือนแรก
ในช่วงแรก
เหมือนกับเราชำมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่เพราะผมก็เคยเคยทำมาก็ถือว่าตอบโจทย์โอเคถือว่าประสบผลสำเร็จ
ครับ อืม ก็ต้องใช้วิธีนี้ในการบริหารเรื่องของตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีพอเราแบ่งบ่อแล้วกุ้งมันก็โตไวขึ้นไงขึ้น
เนาะพี่เนาะ ครับ แล้วเรื่องของการวางเป้าที่บอกว่าอ๋ออยู่ขึ้นอยู่กับตลาดหรือเปล่าพี่ที่เราจะขายกุ้งเนี่ยว่ากุ้งมีอยู่ในบ่อแล้วพร้อมขาย
ขึ้นอยู่กับตลาด
อืม
ด้วยว่าว่าเออเราต้องคอยติดตามข่าวอยู่ว่าตอนนี้ไซส์นี้อ่าโรงงานต้องการนะ
อ่า
แพต้องการนะอ่าราคามันโอเคเราก็มาประเมินในสถานการณ์ของเราว่าอ่าของเราไซส์นี้ถ้าจับณตอนนี้เราจะมีผลกำไรเท่าไหร่
อ่า
กับว่าลากไปจากกุ้งร้อยสมมติว่าร้อยตัวเขาซื้อร้อยยี่สิบกับเราลากไปห้าสิบตัวซื้อร้อยสามห้าอย่างเงี้ย
อ่าจับที่ร้อยแหละดีกว่า
เออ ก็ต้องประเมินสถานการณ์ตรงนี้ด้วย
สมมุตินะสมมุติ
สมมุติแล้วก็เกิดเราลากไป ไปหาห้าสิบตัวเนี่ยมันไปแป๊กกลางทางตรงไซส์หกสิบตัวไม่มีแพซื้อ
อืม
เราจะทำยังไง
นี่เขาเรียกว่าประเมินกันทุกทุกอาทิตย์เลยนะใช่ไหมพี่
ทุก ทุกอาทิตย์ ใช่ต้อง
เราต้องมาคิดใหม่ตลอด
เอ่อต้องคอยฟังข่าวไว้ว่าเออเอายังไงดีเว้ยถามพรรคพวกปรึกษาคนโน้นคนนี้ในทีมงานน่ะว่าเออเราน่าจะน่าจะพาไปยาวๆไหมหรือว่าน่าจะเอาแค่นี้แหละอ่ากำไร
อ่า
พออยู่ได้เพื่อให้ให้ได้เดินต่อเผื่อสถานการณ์ข้างหน้ามันน่าจะดีขึ้น
อืม อืมโอเคครับสุดท้ายเนี่ยมีอะไรอยากจะฝากถึงการเกี่ยวกับการปรับตัวในสถานการณ์ที่มันยากลำบากแบบนี้พี่กับเพื่อนร่วมอาชีพเราหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าในสถานการณ์ตอนนี้มันต้องระมัดระวัง
อืม
มากเรื่องการที่จะปล่อยกุ้งหรือว่าการที่จะทำยังไงให้เราได้ไปต่อถ้าเราแบบหยาบพูดง่ายๆ
อืม
โอกาสพลาดมีเยอะก็ยังต้องทำยังไงให้ให้เราอยู่รอดได้ผมคิดว่าวันข้างหน้ามันต้องดีขึ้นไง
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราพาตัวไม่รอดเราก็โอกาสที่จะไปข้างหน้าลำบากมากณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่ตอนนี้ผมคิดว่าคนเลี้ยงกุ้งเลี้ยงยังไงให้ให้เพื่อให้ให้พาไปรอดแค่นั้นเอง
อืม ครับ
ไม่ได้หวังกำไรมากมาย
แค่ประคองตัวให้รอดอะนะ
เอ่อได้ได้จะได้อยู่ในอาชีพนี้ไปเรื่อยๆไงเพราะว่าอย่างอื่นผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเลี้ยงกุ้งอย่างเดียวมันก็ต้องหวังเรื่องเรื่องเรื่อง
อืม ประคองตัวไป
เรื่องบักทองกุ้งเรื่องราคากุ้งเรื่องผลผลิตของเราอะทำยังไงให้เราอยู่ได้แค่นั้นเองต้องต้องพยายามหาวิธีการ
ครับ ครับต้องปรับตัว
ต้องปรับตัวตามสถานการณ์
ครับผม
แล้วก็ต้องต้องรอบคอบอ่ะพูดง่ายๆไม่งั้นอยู่ยากมาก
ครับ ต้องยังอยู่ยากในสถานการณ์แบบนี้
ใช่ใช่เพราะว่าพอปล่อยเราปล่อยกุ้งไปแล้วเราพอเริ่มนับหนึ่งเนี่ยกว่าเราจะเริ่มนับหนึ่งเนี่ยเราการเตรียมการเราก็มีค่าใช้จ่ายทันที
ครับ อืม
จนกว่าจะถึงวันจับ
เพราะฉะนั้นต้องละเอียดรอบคอบทุกก้าว
ใช่ต้องระมัดระวังละละเอียดมาก
ครับผม ต้องสู้กันต่อไปเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่มวยมากเลยครับสำหรับข้อมูลเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงการปรับตัว
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่มวยครับ
ครับครับผมครับยินดีครับ